สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมาดูเคส ผู้ป่วยติดเตียงเลยครับพี่ ขออนุญาตนะครับเจ้าของบ้านนะครับ พี่เข้า ดูผู้ป่วยติดเตียงครับ นั่งดู อันนี้เป็นแฟนใช่ไหมครับ เป็นแฟน พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒินามสกุล
วิเศษธร
อันนี้อยู่บ้านเลขที่อะไรครับพี่
241หมู่10
เป็นแฟนเขา
ใช่ครับ
เป็นแฟนเขาแล้วพี่แกป่วยมานานยังครับ
หลายปีแล้วครับ7-8 ปีแล้ว
7-8 ปีแล้ว อยู่ตรงนี้ แล้วมีหน่วยราชการมาช่วยบ้างไหมครับพี่
ก็ ไม่ได้มานานแล้วครับ
แต่ก่อนเคยมีช่วย
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีมาช่วย ขอบคุณนะครับ อันนี้คือผู้ป่วยติดเตียงพี่ แกอายุเท่าไหร่พี่นะ คุณว่าอะไรนะ
วริญรดา
คุณวริญรดานี่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น่าจะ30 กว่าปีแล้วครับ
30กว่าเท่าไหร่
ก็ประมาณ35มั้งครับ
35 ปี ป่วยมานานยังครับเนี่ย
7-8 ปีครับ
7-8 ปี